ไปดูกันต่อเลยครับคุณผู้ชมเรื่องของภัยแล้งจังหวัดนครสวรรค์เองตอนนี้เตรียมรับมือภัยแล้งในพื้นที่บึงบอระเพ็ดนะครับหลังจากคาดการเอาไว้ว่าปริมาณฝนในปีนี้จะมีแนวโน้มที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยครับ นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์หารือแนวทางการเตรียมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ชุ่มน้ำบึงบอระเพ็ดโดยองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกของสหประชาชาตินะครับหรือว่า WMO นะครับได้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่ามีโอกาส60%ที่จะเกิดปรากฏการณ์เอลนิโญอย่างชัดเจนภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับและอาจส่งผลให้ปริมาณฝนในปีนี้มีแนวโน้มต่ำกว่าค่าเฉลี่ยและจากปรากฏการณ์เอลนิโญที่จะส่งผลให้บึงบอระเพ็ดต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆทั้งการดำรงอยู่อุปโภคบริโภคเศรษฐกิจและสังคมครับทางด้านดร.ณพล อนุตตรังกูลนะครับหัวหน้าศูนย์วิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหิดลนครสวรรค์และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดก็ได้มีการรายงานนะครับถึงสถานการณ์ระดับน้ำบึงบอระเพ็ดโดยข้อมูลณวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา 2566 นะครับระดับน้ำในบึงบอระเพ็ดมีพื้นที่น้ำเนี่ยอยู่ที่ 10,910 ไร่และมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 13.02 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 5.86 ของความจุส่วนใหญ่เกษตรกรจะใช้น้ำทำนาปรังนะครับจึง แนวทางแผนพัฒนา ขับเคลื่อนพื้นที่ชุ่มน้ำบึงบอระเพ็ดในช่วงปี 2561 ถึง 2571 นะครับทั้งนี้ทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ก็มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านเกษตรกรเองเนี่ย ทั้งฝนทิ้งช่วงและอุทกภัยนะครับโดยได้มีการจัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตรวจสอบทรัพยากรและเครื่องมือจัดหน่วยเฉพาะกิจสร้างความรับรู้ความเข้าใจถึงความเสี่ยงและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นครับ